เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็คือตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยคือเวลาเนี้ย แม่งอินเทอร์เน็ตแม่งล่มครับทุกคนครับโอ้โห ล่มเล่นไม่ได้ครับ ก็แต่ว่าเกมเราเป็นเกมออฟไลน์ไงนะครับผมมันก็เลยสามารถอัดวิดีโอได้แล้วกันนะครับผม <laughs> เออไอ้เหี้ยผมกลัวมันตัดชิบหายเลยนี่นะผมนะโอ้ เป็นเน็ตสามบีแล้วทุกคนมันล่มเขาเขาแจ้งมาบอกเมื่อกี้นะครับผมนะก็เลยมาบอกต่อนะครับผม <laughs> ของใครล่มก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะผมนะวันนี้อ่ะวันวันนี้อ่ะ ไม่ใช่วันนี้ดิวันวันอะไรวะเนี่ย วันนี้วันวันอะไรวะเนี่ยวันวันอังคารเออวันที่หนึ่งนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะขับคูโบต้าอีกนะทุกคนคือคือผมเห็นแล้วผมอยากขับอ่ะทุกคน <laughs> ผมอยากขับมากอ่ะเออผมเห็นแล้วเฮ้ยแต่มันสวยดีวะคลิปที่เราอัดฟางตรงนั้นอ่ะแม่งสวยดีก็เลยนึกอยากขับมานะผมนะนึกอยากขับขึ้นมาเอออยากขับขึ้นมาสักกันเลยนะผมนะโอ้โหก็เดี๋ยวจัดเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาเสียงเกมขึ้นอีกก่อนแล้วกันนะผมเฮ้ยสุดแล้วนี่หว่ายัดแค่โอ้โห เอาไอ้เหี้ยอย่างช้าเลยโอ้โห โอ้ช้าชิบหายไป เออโอเคผมเดี๋ยวลุยกันเลยครับผม คือรถมันอาจจะวิ่งช้าไปนิดนึงครับแต่ว่าไม่ไม่เป็นไรครับมันขับมันดีครับทุกคนครับ <laughs> ดูดิ รถมันน่ารักดีอะนะครับผม ขับมันดีนะครับในโอ้โห ถ้าเกี่ยวกลางคืนผมว่ามองอะไรไม่เห็นหรอกนะครับในนี้แค่กลางวันยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย นะครับผม แหว โอเค ปึ๊บ ปึ๊บนี่เป็นไงเรา เอาแล้วทำไมตรงนี้มันเกี่ยวไม่ได้อ่ะลูกพี่ เกี่ยวให้ได้ดิลูกพี่โอ้ตายแล้ว นะครับผมเราเราต้องเกี่ยวดีๆนะคนไม่งั้นเออเดี๋ยว เดี๋ยวโดนคนอัดฟังด่านะครับผม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องเกี่ยวดีๆแล้วผมนะต้องเกี่ยวดีๆไม่งั้นโดนด่าแม่งนะไอ้บ้าเลยมันชอบด่าเรานะผมนะโอเค ก็งั้นก็ไปชิวๆสบายๆเลยแล้วกันนะครับผม เปิดไฟไม่ก็มองอะไรไม่เห็นละนะครับผมเอ๊ะแต่เราอยู่ในนี้เรารู้สึกเย็นๆเนาะแบบ เย็นสบายใจเฉ่ำนะผมเพราะว่ามันเป็นห้องแอร์นะผมนะ เป็นห้องแอร์เย็นใจเย็นพี่เดี๋ยวผมแค่ผมเกี่ยวเสร็จก่อนเถอะค่อยอาร์ตลูกพี่เอ้ย พี่จะรีบไปไหนนะลูกพี่ฮะ ทำตัวเหมือนรีบอ่ะเออเหมือนไปหาเมียนะผม เฮ้ยโอ้โหให้ตายเถอะ ไปแล้วผม ไม่ไปช้าๆชิวๆครับผมนะ ตู้แอร์วันนี้นะวันนี้จัดตู้แอร์มาเลย นะเกี่ยวไม่สะอาดก็มาครับผม เออ วันนี้จัดเอ่อตู้แอร์มาแล้วทุกคนครับก็ เดี๋ยววันหลังค่อยเอาตอนแรกผมว่าจะเอาเจ้าช้างมาเกี่ยวให้เป็นเสร็จแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่เห็นคูโบต้าแล้วอยากขับว่ะทุกคนนะครับผม นะอยากขับมากเลยนะครับ เอ๊ะแต่ข้างล่างมันเป็นแท็กแท็กยางมันจะดีมากเลยนะเนี่ย จะสุดยอดมากเลยนะ คือไปเลยครับผมไปเลยครับผม สบายสบายชิวๆนะคนนาครับผมดูกันแบบเพลินๆนะครับตอนนี้ก็แดดร้อนมากเลยครับนี่ก็ มันจะแต่ยังดีแล้วกระจกมันมีฟิล์มเนาะนะครับผมมันมีฟิล์ม มีฟิล์มนะผมก็เลยแบบว่าเย็นๆหน่อยนะผมเย็นสบายใจเฉิมนะผมเย็นมากเลยแดดร้อนบ้าอะไรบ่ายสามแล้วนี่วะ บ่ายสามแล้วนะเนี่ยโอ้โห รถก็อาจจะวิ่งช้าไปนิดนึงนะผมไม่นิดอะมึงช้ามากเลยแหละ <laughs> ขั้นต่ำน่าจะสักสิบก็ยังดีนะผมนะน่าจะสักสิบนะ ว้าวโอเคปึ๊บนี่ก็ไปเลยครับผม จวกกันเลยทีเดียวครับผม แหม ผมว่าไอ้นี้มันลงต่ำเกินอะตัวปาก ตัวปากมันลงต่ำแล้วปากมันน่ะมันมันเขาเรียกว่า มันขูดกับพื้นดินอะมันก็เลยทำให้รถวิ่งช้านะ ผมคิดว่างั้นดูล้อหน้ามยกเลย นะครับผมล้อหน้ามยกเลยนะครับ แต่ว่าเขาเน้นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเน้นเรื่อยๆชิวๆนะครับ นะครับผม เน้นไปเรื่อยๆชิวๆนะครับสำหรับคูโบต้านะครับผม แหวไปเรื่อยๆนะครับผม ชิวๆพี่แกจะชิวไปไหนเนี่ยโอ้ย ชิวเยอะไปเลยว่ะ ว้าวไปเลยครับผม จะจ้วงเลยทีเดียวนะครับผม แวบหนีครับผมก็สบายสบายเอ้ยเยอะเต็มอุ้มแล้ว เต็มอุ้มแล้วอ่ะทุกคน เราต้องเราต้องเอาไปเทนะครับโอ้โหแม่งรถลากอยู่ไกลเดี๋ยวขออนุญาตไปเอารถลากมาก่อนแล้วกันนะผมนะ เอารถลากมาก่อนแล้วกันนะครับ อ่าฮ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 ่า ฮ่าฮ่ากูหลับรอได้ไหมเนี่ย โอ้ยเฮียยังช้าเลย ประมาณ ห้าถึงสิบวิอ่ะทุกคนมันถึงจะมาให้นะครับผม โอ้โหอ่ารถลากเราอยู่นี้โอเคเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ รถลากเราอยู่เราอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่นี่นี่โอเค นี่ครับผม รถลากของเราอยู่ตรงนี้นะครับอ๋อเป็นข้าวเบอร์รี่นะครับเป็นกูจะไปทางไหนวะเนี่ย จะไปทางไหนได้วะเนี่ยต้องเอาเจ้าช้างหลบดีโอ้โห เอาต้นขออนุญาตเอาเจ้าช้างหลบก่อนแล้วกันนะผม ขออนุญาตเอาเจ้าช้างหลบก่อนวันนี้รถใหญ่พักก่อนแล้วกันนะผม นะครับ รถใหญ่พักก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตเอารถเล็กทำงานนะครับนี่ บูนไปครับผมนะเราก็จะถอยไปดูเลยครับไปหา ข้าวเราจะเต็มแล้วนี่หว่าทุกคน โอ้ ข้าวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฤดูการเก็บเกี่ยวทุกคนครับนะฤดูการเก็บเกี่ยวสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วมาข้าวตรงนี้มึงยังเขียวอยู่เลยวะเฮ้ยบ้าเอ้ย เอ่อ มาตรงนี้ได้ไหมลูกพี่กูชนเสาไฟแล้วลูกพี่ มาตรงนี้ได้หรือเปล่าจะมาได้ไหม มาได้หรือเปล่าน่าจะมาได้ครับทุกคนครับมาได้มาได้มา มาได้อยู่แล้วแหละเออรถเราเนี่ย มามาลูกพี่มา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 นี่มานี่มานี่ คือมานี่มานี่มานี่เออไปดูไปดูไปดูลูกพี่ไปนู่นอ่า โอ้โหดูโอ้โหดูการขึ้นกันนาเดี๋ยวก่อน <laughs> ไอ้เหี้ยยังชันเลยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังชันเลยอ่ะโอ้โหค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะลูกพี่นะ ค่อยๆขึ้นนะลูกพี่ เออนี่ แล้วเราก็มาขึ้นตรงนี้กันต่ออีกโอ้โห รถแรงอยู่แล้วลูกพี่ขึ้นง่ายนะครับผม รถแรงอยู่แล้วนะครับผม แวบนี่โอ้โหเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ <laughs> โอ้ยตัวนี้มันก็ ปึ๊บเทเลยลูกพี่โอเคถอยไปอีกถอยไปอีกโอเค ให้มันตรงกับรถหน่อยแล้วกันนะผมจะได้สมจริงนะครับผมนะ เออโอเค นี่ผมระหว่างเทข้าวเราก็มาเดินเดินมาดูช่วงล่างเดินดูข้างหลังนะครับผมนะนี่เดินดูตรงนี้เดินดูข้างหลังเดินดูไฮดรอลิกเดินดูท่อ เดินดูพวกอ่า เขาเรียกว่าตู้ตู้ตีข้าวเดินดูอุ้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะระหว่างนี้นะครับนะ ก็ว่ากันไปนะครับผมนะ ก็หลังจากนี้มันเสร็จแล้วเราก็ลงไปเกี่ยวต่อได้เลยนะครับผม แหว โอเค จึ๊บจึ๊บโอเค ไอ้เหี้ยอย่างมืดเลยโอ้ โคตรมืดเลยนั่นน่ะ อันนี้ขนาดกลางวันนะเนี่ยกู ขนาดกลางวันแล้วกลางคืนจะขนาดไหนแต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งมัน คือแดดมันไม่ร้อนครับทุกคนครับแต่ว่ากลางคืนนี่มองไม่เห็นเลย แดดไม่ร้อนนะครับโอ้ นะ คือข้อดีก็คือแดดไม่ร้อนนะครับเวลาแดดส่องเข้ามาไม่ร้อนเลยแหละมันมืดขนาดนี้ ดำปึ๊ดเลยนะครับผมนะ เออ และแอร์มันก็จะเย็นด้วยนะครับผมเวลามืดๆอย่างนี้นะครับผมนะ แอร์เย็นสบายใจเฉิมเลยแหละนะครับผมนะ โอ้ข้างหลังนี่คืออะไรดำๆเนี่ย โอ้ดูเก้าอี้เลย ดูที่ขับนะครับผม แหมมันชิลซะเหลือเกินมันจ้าซะเหลือเกินนะครับผม เฮ้ยแหมกูกันขนาดไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย โอ้ไม่ไม่ไม่ไรครับผมกันไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับคิดว่าคลิปนี้เสร็จไหมผมก็คิดว่าไม่น่าเสร็จหรอกนะผมนะ ไม่น่าเสร็จนะครับทุกคนครับโอ้โห แล้วมันเยอะจัดนะครับ มันมันไม่เยอะหรอกแต่มันมันวิ่งช้าดิดิ ประเด็นอะ วิ่งช้ามากเลยนะ เอา แอแล้วก็ไปชิวๆเลยครับผมนะ ไปแบบชิวๆเลยนะผม ชิวๆสบายๆเลยครับผมเนี่ย ล้อก็หมุนลอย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 กันเลยทีเดียวแล้วทุกคนแล้ว เออ เดี๋ยวเราไปเข้าฝั่งนู้นแล้วนะครับผมจะได้ไม่ต้องถอยให้เสียเวลานะครับ โอ้โห นี่แกก็เร็วเกินอ่ะเนาะเร็วเกินนะครับผม โอ้ เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วเฮ้ยผมว่าน่าจะเอาให้เสร็จเลยดีกว่ามั้งเนี่ย นิดเดียว สองสามร้อยก็เสร็จแล้วนะครับผม เนี่ยครับ แต่ฟางมันจะบางกว่ารถรถใหญ่เนาะทุกคนว่าไหมฟางมันจะบางกว่ารถใหญ่นะรถรถรถเล็กอะ รถใหญ่มันจะเป็นแบบมันจะเป็นแถวแบบ เอ่อเป็นแถวที่แบบเรียงกันไปเลยอะนะครับ แต่ว่ารถเล็กนี่มันจะเป็นแบบเป็นกองเป็นกองเล็กๆนะครับผม นะครับผม จะเป็นกองเล็กๆเนาะรถรถเล็กอะ ปากมันน่าจะเล็กกว่าแล้วมันกินฟางได้น้อยกว่าน่าจะประมาณนั้นนะผม ดูดูเวลาฟางออกเลย นะครับดูเวลาฟางออกเห็นไหม นี่ครับมันจะเป็นกองเล็กๆเนาะ นี่เห็นไหม นี่มันก็ไหลตลอดเลยนะ มันก็ไหลตลอดอยู่นะจะว่าไปเนี่ย อันนี้คือภายในครับโอ้โหเครื่องโคตรเงียบอะทุกคน เดินอย่างนี้มึงเดินเร็วอย่างวะ เวลาเดินเกี่ยวแม่งเดินอย่างช้า แหวบคูโบต้าครับแถวบ้านนี่มีเยอะมากแต่ตู้แอร์ ตู้แอร์ไม่ค่อยมีนะทุกคนนะตู้แอร์แทบจะไม่มีผมเห็นอยู่คันเดียวอะแถวบ้านอะนะตู้แอร์นะทุกคน ตู้แอร์นี่มีน้อยมากครับแต่คูโบต้าดิเยอะครับถิ่นคูโบต้าเลยแหละถิ่นแถวบ้านเนี่ย นะครับผม คูโบต้าเลยถิ่นแถวบ้านนะ นะครับแต่ว่า เอออ่า รถใหญ่นี่แทบจะไม่มีเลยครับ นะ รถใหญ่แทบไม่เห็นเลยครับทุกคน แถวบ้านแล้วรถใหญ่แทบไม่เห็นเลยครับ ผมเรียกได้ว่าไม่เห็นมาหลายปีแล้วมากกว่านะครับผมนะ แทบจะไม่มีเลยแหละมีแต่คูโบต้าทั้งนั้นคูโบต้าครองถิ่นครับผมช่วงนี้นะครับผมนะ อ่าแถวบ้านนะครับโอเคครับผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะสบายๆชิวๆนะครับใกล้จะเสร็จแล้วเอาให้เสร็จเลย เออวันนี้ก็อาสาขับคูโบต้านะครับผม เดี๋ยวก็จะขับไปโคต่อแล้วกันนะผม แวบโอเค ครับคูโบต้ากันนะครับนี่ครับผมจะเสร็จแล้ว เต็มปากไม่ได้วะเอาไปเต็มปากไม่ได้วะได้แค่นี้วะ ไม่เป็นไร จวดจวดครับผม ม้วนเอาม้วนเอาเลยครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมนะ ม้วนเอาม้วนเอาเลยครับ แวบนี่โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอ้วันวันนี้เกี่ยวข้าวดีไว้วันนี้เกี่ยวเป็นแถวดีไว้ นะครับคุณอาจฟาร์มไม่ไม่ลำบากใจแล้วนะครับผม วันนี้เกี่ยวเป็นแถวมากเลยนะทุกคนดูดูดิเป็นแถวโคตรดีเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยยกนิ้วยกนิ้วไปเลยครับผมนิ้วกลางนะครับผมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่นะผมไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จนี้ก็ปิดคลิปนี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมช่วงตอนนี้ก็เน็ตยังไม่มาเลยนะผมนะ อินเทอร์เน็ตยังไม่มาเลยครับโอ้โหอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห แมบแมบโอ้โหดูดูเวลาขึ้นดิ โอ้โหดูเวลาขึ้นดิ โอ้โหดูเวลาขึ้นโอ้ แมบยื โอเคครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะก็ เอ่อเดี๋ยวขับตรงนี้ขึ้นโชว์ให้ดูมองมุมมองนี้แหละ เดี๋ยวครับขึ้นโชว์ให้ดูนี่นี่เป็นไงเล่านี่โอ้โหเข้าป่าเข้าดงไปเลยทีเดียวนะครับผม โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ